นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพะทา อะระหะบาทัม มโนกัมมังสรณังคาตา ผู้มีปัญญายอมเข้าถึงมรรคัง นามาพาทังสรณังวันทา ผู้มีปัญญายอมเข้าถึงนิพพาน นะโมพุทธายอมชนะบ่วงมาร ข้ามพ้นสงสารถึงวิมานเมืองทอง นะโมพุทธายอมชนะทั้งพอง ภาสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นนาบาย นะโมพุทธาช่วยชำระกิเลส ขจัดอาเพศอยู่ในใจกาย นะโมพุทธายะลาจำไว้ ก่อนนอนจงได้สวดมนต์ภาวนา สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ยังเวียนว่ายตายเกิด ทุกสุขล้ำเลิศมากมายเนืองนอง ตะเกียกนตะกายอยู่ในสาคร เกลือกลิ้งเหมือนนอนวกว่ายเวียนวน นะโมพุทธายะลายาคา จะสมใจมาดังที่ปรารถนา เวลาจิตดับมันไม่ทับนาอุรา มุ่งสู่ชั้นฟ้าบนวิมานเมืองแมน พระพุทธองค์ท่านนั้นทรงตรัส ว่าสัพนภาษา ล้วนแล้วทั้งพอง เกิดแก่เจ็บตายมากมายหน้ากายกอง เห็นแล้วสยองแสนจะทรมาน เราเป็นชาวผู้สุจานะประเสริฐ มีธรรมล้ำเลิศมากมายใจคลอง เวลาตกอาบมันไม่ต้องเศร้าหมอง แต่เวลาจิตของให้ร้องหาพุทโธ มนุษย์เจ้าเอ๋ยอย่าหลงนักเลย เราอย่าไปหลงนักเลยหันมาทำความดี ให้จิตนักประเสริฐมันจะเกิดราศี หันมาทำความดีเราอย่าไปหลงนักเลย นะโมพุทโธธัมโมสังโฆ พวกเราชาวโตช่วยกันสอนลูกหลาน ให้มีศีลธรรมอยู่ในกมลสันดาน ช่วยกันสอนลูกหลานให้หัดภาวนา เวลาเราตายกายนั้นต้องเผา แต่จิตของเราพุทธารักษา เราไม่ประมาทมันก็ไม่ปวดหน้าอุรา เกิดเป็นเทวดาได้นั่งบัลลังก์ทอง นะโมพุทธายะลาประมาท เวลาเราพลาดมันก็จะลงหน้าบาย เวลาตัวยังก็ให้ทำเข้าไว้ ก่อนนอนจงได้สวดมนต์ภาวนา นะโมพุทธังธัมมังสังฆัง ถ้าตัวเรายังก็ให้รีบไฟหา อย่าได้ประมาทอยู่ในสังขารา เดี๋ยวจะหมดเวลาเสียที่เกิดมาเป็นคน เกิดมาทั้งที่จงทำดีเสียเถิด จะได้ไปเกิดกันอยู่บนนาสวรรค์ มีทิพย์สมบัติทั้งรัตนาบัลลังก์ เพราะว่าบนนสวรรค์มีแต่สิ่งเจริญตา เกิดมาทั้งที่จงทำดีเข้าไว้ ถึงคราจะไปจะได้ไม่ต้องกังขา เวลาชีวิตหมดมวยมรณา สิ่งที่ปรารถนานั้นจะมานารอคอย นะโมพุทธังธัมมังวันทา ไม่มีปัญญายอมห่วงพระราข้างหลัง หอบหิวสิ่งของจนพระรุ่งนาพรัง แบกไว้บนหลังกันแทบเป็นนาแทบตาย นะโมพุทธังธัมมังวันทา ผู้มีปัญญายอมวางพระราข้างหลัง สลัดสิ่งของที่พระรุ่งนาพรัง ทิ้งไว้ข้างหลังแล้วมาเดินนาสบาย เราเป็นนักปราชญ์ราชาบัณฑิต เรายอมไม่ติสิ่งที่เสื่อมนาสลาย สมบัติวัตถุล้วนเป็นของนอกกาย มันยอมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา จงมาทำดีกันให้ถึงที่สุด จะได้ไปหยุดกันที่ตรงณจุดหมาย นี่เกิดนี่แก่นี่เจ็บนี่ตาย ข้ามสามภพใหญ่จะได้ไปพระนิพพาน มาสีมาเสมโนสานัง มหาลาภังสรณังวันทา ผู้มีปัญญาย่อมไม่พาลานัง มาสีมาเสมโนสานัง มหาลาภังสรณังวันทา ไม่มีปัญญาย่อมจะพาลานัง มาสีมาเสมโนสานัง มหาลาภังสรณังวันทา ผู้มีปัญญาย่อมไม่ลงทางตัน มาสีมาเสมโนตาดำดำ มหาลาภังสรณังวันทา ผู้มีปัญญาจะพาไปพ้นบ่วงกรรม